สวัสดีครับ ครับวันนี้ นายฮ้อยแม่ง พามาจับงัวครับผม มื้อนี้มีงัวหลายอย่างนะครับพี่น้อง มา ฟังราคานำกันว่า งัวเปรียบเทียบกันครับ เปรียบเทียบกันว่า งัวขึ้นไปถึงใดแล้ว หรือก็ยังว่าขยับขึ้นไปนิดหน่อย จั่งใดก็เบิ่งเอากันตามที่ว่านายฮ้อยแม่งพามาจับนี่ครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยเจ้าของเพิ่น บ่แม่นงัวหมันบ่แม่นงัวหยังนะครับจับสัตว์บ่ได้เพิ่นสิเปลี่ยนเอาเป็นสีแดง น้องเพิ่นสิเปลี่ยนเอาเป็นสีแดงเพิ่นก็เลยขายให้นายฮ้อยแม่งมาสองตัว เนี่ยครับพี่น้องมาเบิ่ง ตัวอยู่ใกล้ๆกัน ว่าจักแต้มจักคะแนน เราขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวน้อยเด้อครับเนี่ยตัวสีหมอกๆกับตัวใหญ่ สองตัวนี่ นายฮ้อยแม่ง ปิดจบเพิ่นอยู่32แต้ม32คะแนนครับพี่น้องเนี่ย งัวบ่ได้ท้องบ่ได้หยังเด้อครับพี่น้องเนี่ยตัวหมอกก็นี่ มันเป็นแม่ลูกมัน นี่เพิ่นผสมลูก เอาพ่อหลอดผสมไว้ นี่เพิ่นสิเอาขาวออกครับเนี่ยแม่ตัวนึงมันให้ลูกแดงมันเลยจงไว้ก่อน เพิ่นจับสัตว์บ่ได้ว่าซั่น เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับขึ้นไปว่าหันตัวน้อย ถัวเฉลี่ยก็ตัวนี้สิอาจสิแพงกว่าครับพี่น้องเนี่ยตัวนี้ก็ สิแพงกว่าอยู่ดอกตัวตีซะตัวนี้17คะแนน17แต้ม อีโตขึ้นไปว่าหันนะ15แต้ม15คะแนน ตัวนี้สูงยาวใหญ่กว่า เบิ่งไปแล้วก็ยัง ราคาก็ยังต่างเนี่ยอยู่นะครับพี่น้อง ขึ้นก็บ่ขึ้นหลายปานใดดอก เจ้าของเพิ่นก็ผาดเปลี่ยนงัวอยู่เลยเพิ่นก็ฮู้จักราคาครับ ตลาดตะลีเพิ่นก็ไปเบิ่งอยู่ เนี่ยขึ้นมาแล้วครับเนี่ยเคยขึ้นรถตัวสองตัวนี่ขึ้นง่ายโพดครับโดดขึ้นโด่งเลยขนาดว่ามีตะพายเนี่ย เอาผ้าสแลนขึงไว้ตั้งเทิงเด้อครับนะ เวลาแล่นผ้าแดดแต่งัวมันร้อน เนี่ยเบิ่งกันชัดๆครับพี่น้องความสูงตัวนึงก็ สิได้อยู่มั้งจาก140ขึ้นตัวใหญ่ครับตัวน้อยก็ประมาณ130กว่าๆนี่นะครับ เป็นลูกบ่มันหัวโล้นบ่มันงัวเสียงัวเลี้ยงได้แล้ว บัดนี้เพิ่นได้เปลี่ยนเป็นตัวแดงมันเห็นตัวแดงแม่นี่ออกตัวแดงน้อยสวยๆ เนี่ยมาลงแล้วครับตัวนี้ก็ได้เนี่ย ตัวน้อยครับ นี่ก็ อยู่ในฝูงบ้านนายฮ้อยแม่งก็พอมีให้เรียกอยู่เด้อครับหลายๆตัวงัวนางัวตัวผู้ก็มีอยู่ มา เบิ่งกันอีกบ้านหนึ่งครับ กำลังย่างคุยกับเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นสิ ขายตัวใดซี้ให้เบิ่งลูกมันอยู่ครับเนี่ย นี่เพิ่นก็จะคัดออกคือกันครับเนี่ย ไล่ควงแล้วครับเนี่ย ไอ้คอกนี่นายฮ้อยแม่งว่ามาเอางัวนางมาตัวหนึ่งแล้วเด้อครับเนี่ย ว่ามันจองหองกันบัดนี้ เอาตัวที่ว่าจองหองไปแล้วตอนนี้เขารุมซนแม่มัน เพิ่นก็เลยขายแม่กับลูกออกมาเนี่ย เนี่ยลูกมันนะครับเนี่ย พอบ่มีตัวซอยแล้วตอนนี้เขารุมซนเอา คันมันยังมีตัวซนตัวจั่งใดอีกอะ ยังจองหองกันอยู่ เพิ่นว่าสิขายยกเหมาว่าซั่น สิเหมาให้นายฮ้อยแม่งก็สิหาชุดใหม่มาเลี้ยงว่าซั่น เพิ่นว่าคันเอาสองตัวนี้ออกแล้วมันยังซนกันอยู่อะ ซนกันอ่างเอิงแตกหมดว่าซั่น ซนแล้วบ่แล้วเด้อครับพี่น้อง เพิ่นว่ามันตามกันอยู่หมดมื้อหั้นล่ะ เนี่ยแม่มันนะครับเนี่ย แม่มันนี่เพิ่นซื้อนายฮ้อยแม่งมาตั้งแต่มันน้อยๆ พุ้นนะครับเนี่ย ตั้งแต่สมัยงัวลำปุงลำปีพุ้นนะครับเนี่ย แม่มันโครงสร้างใหญ่ดีครับ ลูกมันเป็นตัวผู้ สองตัวนี่ปิดจบเพิ่นอยู่ 20 แต้ม 20 คะแนนครับพี่น้อง แม่กับลูกประมาณจัก อายุประมาณลูกสามตัวนะที่ได้แล้วล่ะ เนี่ย ซุ้มหมูขาวนะครับ ซนมันครับเนี่ย เอาไปเลี้ยงลูกได้หลายตัวอยู่ครับเนี่ย เอาขาย คันขายยังขายบ่ได้ นายฮ้อยแม่งก็ว่าสิไปจ้างให้เพิ่นเอาไปเลี้ยงครับ เพิ่นว่าทับมาแล้วว่าซั่นเนี่ย ให้เพิ่นเอาไปแจกลูกกัน เลี้ยงแจกลูกกัน มันทับไปแล้วว่าซั่น คนเลี้ยงมันก็สิมักอยู่ดอก เพราะว่าท้องไปแล้วก็ได้ เลี้ยงจักหน่อยก็ออกลูกมากัน เวลายามนั้นก็แบ่งกัน แบ่งครึ่งกันนะครับพี่น้อง บ่ได้แบ่ง ได้ออกมาสองแม่ได้สองตัวคนละตัวจั่งซั้นนะ คันมันใหญ่บ่ทันกันก็ ปีแรกคนเลี้ยงเรียกเอา ปีสองเจ้าของงัวเรียกจั่งซั้นนะครับ คันมันหลายตัว ต้องผลัดกันจั่งซั้น บ่ซั้นก็จับฉลากเอาเพื่อความชัวร์ นายฮ้อยแม่งก็เอาไปให้เพิ่นเลี้ยงหลายตัวแล้วครับเนี่ย ไอ้ซุมที่ว่าเลี้ยงแจกลูกกันนะ เอาไว้ใกล้บ้านนี่นะครับ พอได้ไปเบิ่งง่ายๆ นี่งัวเปรี้ยวเด้อครับเนี่ย เพิ่นว่ามันได้ทับลูกมัน เพิ่นซื้อติดแม่มาแต่น้อยๆ พุ้นน่ะ บัดนี้มันใหญ่เป็นหนุ่มแล้ว บัดนี้มันสิทับน้องมันทับแม่มันว่าซั่น เพิ่นว่ามันได้ขังแยกคอกไว้ งัวก็จะบ่หลายตัวดอกครับเนี่ย เฒ่าแก่แมคโครครับ เพิ่นก็เอามากินหญ้ารอบบ้านเพิ่นซื่อๆ ล่ะ พอได้เล็ม บ่ได้ต้องถางหญ้า คือเพิ่นว่าหญ้ามันงามดี เพิ่นก็เลี้ยงไว้ให้มันแทะหญ้าทางข้างบ้านซั่นก็ได้ผลครับพี่น้องเนี่ย มันมีหญ้ากิน ตอกลวดตอกหยังรอบๆ บ้านเพิ่นนั่นล่ะ บ้านเพิ่นคล้ายๆ ที่ลุ่มๆ อะครับ น้ำไหลผ่าน หญ้าขนหลายๆ ตัวนี้ 34 แต้ม 34 แต้ม 34 คะแนนครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งสูงๆ แต่ว่ามันอยากสิบางๆ แน่ ทางบ้านนายฮ้อยแม่งก็ยังบ่ขึ้นหลายปานใดนะครับ พอซื้ออยู่ เพิ่นบอกว่าเขายังบ่เอาไปขายแถวพุ้น ทางอีสานเขายังขึ้นอยู่ครับ มันบ่คุ้มดอกครับพี่น้อง คันบ่ไปหลายๆ ตัว ทางเวียดทางหยังเพิ่นก็บ่ได้ลงมาซื้อทางพี้ เข็นไปขายทางปุ้นเด้อว่าซั่น งัวทางปุ้นต้องเอาลงหลักพร้อมครับ ขึ้นไปทางพุ้นก็ได้ ต้องเอาแท่งตะพายไปลงหลักผูกให้เพิ่นเบิ่งพร้อม ไปก็ใช้เวลาหลายครับพี่น้อง ค่ารถค่าหยังไปอีก ค่าน้ำมันก็อย่างน้อยๆ ก็ต้องใช้เวลา 2 มื้อนะครับพี่น้อง ไปกลับอะ คิดเบิ่งแล้วก็พอปานกันครับ อยู่กับอยู่นี่ก็ได้ คันซุมเพิ่นมาซื้อเองไคแน่อยู่ดอก คันมาซื้อก็ตลาดนัดบ้านพะเนียดเด้อครับ อำเภอโคกสำโรง ตลาดนัดบ้านพะเนียด มันทุกวันเสาร์ครับ งัวหลายครับ วันเสาร์ ตั้งแต่เช้ามืดพุ้นแหละครับ คันบ่ซั้นก็คอมเมนต์มาถามมันก็ได้ครับว่านายฮ้อยแม่งสิให้ที่อยู่ไป ตลาดนัดบ้านพะเนียดพอซื้อได้อยู่แล้วครับ ตอนนี้ก็ได้ มาซื้อก็เอารถใหญ่มาเด้อครับ ซื้อไปก็หลายๆ ตัวจะได้คุ้ม เพิ่นก็บอกว่าให้นายฮ้อยแม่งเอาไปขายทางภาคอีสานบ้านเฮาพุ้นว่าซั่น โอ้ย ไปบ่คุ้มดอกครับว่าซั่น ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าเวลาอีก 2 มื้อพุ้น ไปก็ต้องไปเป็นรถหกล้อ 10 ล้อพุ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ลงหลักบ่ได้อีก เพราะงัวเพิ่นมันงัวสนามครับ อยู่ทางบ้านนายฮ้อยแม่งขายอยู่เทิงรถ พอซื้อกันก็ถอยรถ แล้วก็ถ่ายกันเทิงรถโลดครับนะ เนี่ยครับ นี่แม่ลูกเด้อครับ เนี่ยแม่ลูกอะ เจ้าของเพิ่นก็เลี้ยงเรียบร้อยผมครับ บ้านนี้ก็ได้ มีเรียบร้อยอยู่เจ็ดแปดโตมั้งครับเนี่ย กับงัวเอฟเพิ่น งัวมื้อนี้ก็เป็นงัวเพิ่นเลี้ยงไว้ นำมาขายใส่ตังค์ครับ มันก็เอาหมู่นี้ออก ต่อไปมันจะเลี้ยงแต่เลียดดีๆ ว่าซั่น สี่โตแม่ลูกนี่ 28 แต้ม 28 คะแนนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ เนี่ย ลูกมัน นี่ตัวแม่ครับ ลูกมันนะ ลูกอีตัวเขาบี้ ลูกมันก็ได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วครับเนี่ย เว้าถึงขึ้นไปทางอีสานก็ค่าน้ำมันไปก็หลายพันแล้วครับพี่น้อง ทั้งไปทั้งกลับอะ 2 มื้อพุ้นล่ะ ใช้เวลาก็ได้ มื้อเดินทางมื้อหนึ่ง มื้อกลับอีกมื้อหนึ่ง จักสิขายหมดบ่หมด เอาลงหลักกับเพิ่นก็บ่ได้ นี่ มาแล้วครับเนี่ย นี่ตัวแม่นะครับ ลูกมันนะ โอ้ยตัวนี้ตัวผู้ครับพี่น้องเนี่ยกำลังขึ้นข้างหลังครับตัวแม่ขึ้นมาแล้วอีเขาบี้อะลูกตัวแม่ครับนะลูกสีเหลืองๆนะ อีเขาตั้งนั่นลูกตัวผู้กำลังขึ้นนะครับเนี่ย สี่ตัวนี่28แต้ม28คะแนนครับพี่น้อง อีบี้ เนี่ยสุดเลือดร้อยเพิ่นนะครับเนี่ยงัว เดินสนามเดินประกวดเพิ่นนะครับเนี่ยไปเฮ็ดประกวดอยู่ อ้วนสันหลังเป็นร่องนะครับสุดนี้มีหลายตัวอยู่ เมื่อเร็วๆนี้เพิ่นก็ เอาไปประกวดทางบุรีรัมย์มานะครับเนี่ย สุดเนี่ยก็ได้ จักได้บ่ได้ยังบ่ได้ถามเพิ่นอยู่ครับเนี่ยไอ้สุดมีของเขาก็งัวเอฟเพิ่นล่ะ เลยไปพุ่นนะ งัวประกวดต้องอ้วนจังซี่แหละครับเนี่ยสวยๆไอ้พูนไอ้สมพลมันก็เลี้ยงตามธรรมชาติแต่งัวที่ว่าขายในฮ้อยแม่งไปก็ได้ อีตัวนี้มาจับเราเด้อพี่น้องเที่ยนึงนะ คอกมันเป็นคอกไม้ เป็นงัวติดไทยครับกระทุ่งคอกโดดออกต้องมาเที่ยวสองครับพี่น้องเนี่ย คัน บัดนี้มันติดเสาติดหยังเนี่ยครับมันควงบ่เข้าก็สิกระทุ่งคอกก็ เอาไม้สอยเอาคือจังกระปอมนี่ครับพี่น้องเนี่ยพอดีนะเที่ยเดียวมันเข้านะ ดึงไว้ก็บ่อยู่ความเปรี้ยวของมันนะครับความแคะของมันนะ แต่เก่านี่เป็นคอกงัวนมมันครับพุ่นนะครับกระทุ่งคอกไปอีกแล้วดีแล้วมันติดเสียกไปครับเนี่ย เสียกคาคอไป พุ่นนะแล่นเสียกมันก็สียาวๆเนี่ยแล่นอ้อมออกพุ่นนะ แค่แต่แท้งัวตัวนี้เปรียวครับ พุ่นนะขนาดเสียกคาคอมันนะแล่นปานม้าครับโด่งๆไปพุ่นนะ แต่ว่ามันเป็นลวดรอบนะพุ่นครับคันมัน สิแล่นวนไปเดี๋ยวมันหมดแฮงแล้วมันก็วนกลับมาเองนั่นล่ะ ตัวแล่นบางหัน7แต้ม7คะแนนนะครับซื้อเพิ่นพี่น้องนะ งัวไทยๆครับ แค่คักแต่เจ้าของเพิ่นย่างตามไปแล้ว ให้เพิ่นพันต้นไม้ได้พันต้นไม้ก็พันคันพันบ่ได้ก็หาบ่อนล็อกให้ได้ครับพี่น้อง2เที่ยวแล้วเนี่ย ดีนะบ่อยู่ไกลในห้อยบ้านนายฮ้อยแม่งห่างบ้านนายฮ้อยแม่งจัก 3-4 โลนี่แหละครับเนี่ย เที่ยวนึงยังควงบ่เข้าอยู่กระโดดตำคอกไม้ออกแล้ว แต่คอเพิ่นก็บ่ค่อยดีครับพี่น้องนะ คันเฮาบ่บังคับมันก็บ่แหกดอกอันนี้เฮาบังคับจับมันก็ จับได้แล้วครับพันหัวต่อไว้นะเจ้าของเพิ่นพันไว้ให้ พุ่นน่ะความดื้อของมันนะ คันเอาขึ้นไปขายทั้ง บ้านเฮาพุ่นก็ นายฮ้อยแม่งก็ว่าแล่น3ธงพุ่นนะครับดึงบ่อยู่ดอกต้องเจาะตะพายไป กว่าสิเป็นตะพายอีก 7 แต้ม 7 คะแนนครับพี่น้อง ตีเป็นสายเนี่ยรถตัวนี้ก็ได้ งัวสาวใหญ่เติบแล้วครับ แต่โตมันบ่ใหญ่ซื่อๆ ถอยรถไปใกล้ ไปขึ้นใกล้ๆ เลย อย่าให้หลุดมือไปอีกนะครับ จะเอาเชือกต่อไว้ หลุดมือไปอีกก็เหนื่อยอีกแล้วเนี่ย ค่อยๆ แกะครับ แล้วก็เอาเชือกไป คนนึงก็ดึงไว้ แคะได้แคะดีตัวนี้ก็ได้ อ้วนอยู่ครับพี่น้อง บ่ผอมดอก ไปทางอ้วนหลายเลยตัวนี้ก็ได้ สิไปขายคนเลี้ยง เพิ่นก็จะพาเขาแหกคอกอีก ความสูงก็ประมาณจักเมตรน้อยๆ เนี่ยครับพี่น้องเนี่ย แต่ลูกอ้วนเท่านั้นล่ะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวตลาดนัดบ้านพะเนียดก็มาเด้อครับ คอมเมนต์ในคอมเมนต์มา เดี๋ยวนายฮ้อยแม่งสิเฮ็ดที่ เอาที่ยุงที่อยู่ ว่าอยู่ตำบลใดบ้านใด ลงไปไว้ให้ครับ ทุกวันเสาร์ครับพี่น้อง ตั้งแต่เช้าพู้นละ ฮอด 3-4 โมงพู้นละครับ วันอังคารน่ะมันงัวน้อยครับ บ่ต้องมาดอกครับ วันเสาร์น่ะพอได้อยู่ มีคนคอมเมนต์มาถามอยู่ครับ นายฮ้อยแม่งก็ตอบเพิ่นไปแล้วล่ะ ว่าจังหวัดลพบุรีมีตลาดว่าซั่น มีตลาดใหญ่แน่ก็ตลาดนัดพะเนียดมื้อเดียวล่ะครับ อำเภอโคกสำโรงนะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วครับเนี่ย อ้วนดีอยู่ดอก สายเนี่ย สายหยังเพิ่นน่ะ จั่งซี้ก็ได้ เอามาลงคอกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเอา อยู่ในคอกก็มีหลายตัวอยู่ นางๆ แม่โค้งๆ ก็มี อีแม่มาจ่อท้ายรถนี่ก็ ตัวนี้ 8.5 คะแนน 8.5 แต้มนะครับ นี่อีนางขาวๆ เนี่ย หุ่นอีเขาเฒ่าๆ หุ่นนะครับ ถืกครับ ตัวนั้นก็ได้ ตัวหั้นก็ 7 แต้ม 7 คะแนน อีเขายาวๆ ก็ได้ ผอมๆ นะครับเนี่ย ลูกหลายตัวแล้ว ลูกห้าหกตัวครับเนี่ย จับมาเลยครับ ตอนนี้ผมยังบ่ได้เหมาฝูงครับ บ้านละตัว สองสามตัว มารวมกันหลายตัว ครับ นายฮ้อยแม่งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อครับผม สวัสดีครับผม